กันนะ
มาหาที่แตกยัง
โอ้ยของมันขี่ง่ายคือโอเค ยังมันลำบากมาจะแตกยัง
เออ ไปได้ป๋าไปได้ไปได้ เฮ้ย
ไปดิไปดิ ไปแซงเลยไปแซง
แซงเลยแซงเลย
โอ้โห โอ้โห อยู่
มีปลาดุกนะครับเนี่ยปลาดุกก็หาจับเอาแถวนี้นะครับ เอาเบ็ดมาปักแถวนี้แหละ เอาเบ็ดมานำเด้อผู้ใดสิมานะเด้อคนขี่ก็อยากขี่ก็ขี่ไป
เอ้ยเจ้าถิ่นเว้ย เอา เอ้ยโยนเปิดโยนเปิดใส่ด้วย ไป ไปเลย เออ ได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม เออ เดินหน้าขึ้นไปก่อนแล้วพี่ก็ถอยถอยลงมาเลี้ยวเข้าซอยนี้เหมือนเดิมครับพี่พักเหนื่อยก่อนก็ได้ พักเหนื่อยก่อน พักเหนื่อยก่อนครับ บอกแล้วว่าติดท้อง
ไม่ที่จริงล้อหน้าถึงต้องเลี้ยวมาฝั่งนี้ มันจะไม่ติดของผมก็ไม่ติด เฮ้ยเฮ้ยอ้าวแน่นอนระวังเลย
มันเป็น
น้ำโบราณ น้ำสางน้ำสางโบราณ
โอ้ยวันนี้ โอ้หน้าต่างโบราณ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง เฮ้ยไม่ได้วะ เอาไหมพี่เอาไหม <laughs> มันมันมันเอียงมันเอียง
พอดิ
พออยู่ด้านหลัง
เดี๋ยวคนเดียวบอ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจอดถ่ายแล้วก็ได้
เหลือสักกี่คันข้างหลัง
คันเดียว
รอแกก่อน
นานๆนะพี่สันติครับมัน
นึกว่าพี่สันติอยู่กับผอนะ
เออมีเพลงฟังด้วย แจ๋ว บ่ได้ บ่ได้
เบิ้ลใช่ไหม <coughs> พอล้อหน้ามาแล้วก็เบิ้ลล้อหลังใส่มันให้มันเลยใส่มันก็บ่เลย
มันสูงเลยป่ะ เอาเรื่องอยู่เลยนี่ <laughs> ไป ไป
บ่บ่บ่ มาข้ามไหม
บ่จับบ่ยังบ่ได้จับครับ เนี่ยเนี่ยง่ายๆเลย
เอาไปใหม่เอาไปใหม่ เอาไปใหม่เอาไปทำให้เด็กมันดู ผมไปแล้วผมเคยล้มมาแล้วขอนนี่น่ะทริปที่แล้วนี่แหละ
ไป ว้าลงแล้ว เออ เอ้ย เนี่ย เฮ้ย มาลูกพี่มามามา ตรงนี้ เอ้ย แทนไปเซฟเพื่อนนะ
ได้ไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว แทนแทน
ยกยก
ได้พอดี เออ ค่าท่องเห็นว่าตะกุยท่อง
ท่องค่าท่องค่า
ท่องค่า
ท่องค่า
ท่องมันค่า
ยกดัก เออ
น้ำตกลับ
น้ำตกนี่นะ
น้ำตกลับน้ำตกลับ
ไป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 
จะเอ จะเอ
ไปดิไปดิ ไปแซงเลยไปแซง
ขอหน่อยหน่อยนี่เด้อ มามา มาพี่ ลงลงไปทางหลักเลยพี่ ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยเออไปแล้ว ทางอยู่พี่มันมาขับฝา
ทางอยู่ดีกับบ้าเว้ย มึงมีทางมาด้วยเนาะ
โอ้ยเจอแล้ว วู้ฮู้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว พี่ชัยปะ ดูด้านล่างพี่ ฮู้ฮู้ โอ้ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ น้ำตกอะไรพี่รู้ไหม
ไม่รู้
เล่นน้ำก่อนเล่นน้ำก่อนวู้ โคตรเท่ เดี๋ยวชายจอดได้ไหมเดี๋ยวนะ คาไปนี่เลย อยู่
โอ้น้ำโคตรเย็น
ไปเลยไปเลย เอ้ ไปไหนวะเฮ้ยเจียไปไหนวะ เจียไปวะ
ไปเลย ทำกิจกรรมย่างปลาไม่ดุกัน นี่นะครับ เอาเบ็ดมาปักแถวนี้แหละเบ็ดเอาสะดุ้งเอาเหมาเด้อ พูดอ่ะปลาดุกนะ
โอ้เด็กการนี่
แก้มเบียร์แก้มเหล้า
ไฟกาแฟไฟ
อ่า จิบกาแฟกาแฟแล้วชาไปนั่งเล่นไปคนขี่ก็อยากขี่ก็ขี่ไป อ๋อ
นี่แซ่บไปแล้วนะ